สวัสดีค่ะค่ะวันนี้เช้าวันใหม่นะคะ วันที่เก้าค่ะ เดือนพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ นี่ค่ะเรากลับมาถึงบ้านสวนแล้ว เช้าวันนี้ก็มาถ่ายวิดีโอตรงแปลงข้าวน้อยของเราค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยค่ะ ตอนนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรากำลังจะสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นสีเหลืองกันหมดแล้วค่ะ สีเหลืองสีทองแล้วค่ะนี่ค่ะ กำลังจะสุกแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดมากค่ะ สิบวันเราไม่อยู่กลับมานี่แบบ สวยงามมากค่ะ โอ้ย งามจริงๆค่ะ คุณแม่ยายคุณสามีช่วยดูแล โอ้โห สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ดูต้นอินทผลัมสวยค่ะ โอ้ย พี่ประพันธ์ขานี่ค่ะ ภูมิใจมากเลยที่พี่ให้มานะคะ นี่ค่ะ ต้นอินทผลัมที่พี่ประพันธ์ให้มาค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะไรซ์เบอร์รี่ของเรา โอ้ นี่ค่ะ กำลังจะสุกแล้ว โอ้ย ทุกใบกลายเป็นสีเหลืองกันหมดแล้วค่ะ จะเป็นสีทองหมดแล้วค่ะนี่ค่ะ โอ้โห สวยค่ะ นาแปลงน้อยของเราค่ะนี่ แล้วก็จะให้ชม นาแปลงใหญ่ของเพื่อนบ้านค่ะ ของเรามีนาแปลงน้อยเพราะเราเน้นที่ การปลูกพืชผักเกษตร เราก็เลยเหลือแปลงสาธิตไว้หน่อยนึง นี่ค่ะ พาชม นาแปลงใหญ่ของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสี ว้าว ข้าวกำลังจะสุกแล้วค่ะ โอ้ เราไม่อยู่สิบวันกลับมาก็เปลี่ยนแปลง นี่แหละค่ะ ทุกสิ่งอย่างวันเวลาผ่านไป ทุกสิ่งอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ แต่ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เราอยู่กับธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยว เขาก็ต้องสุกให้เรา เราก็ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยค่ะ ว้าว ฤดูการเก็บเกี่ยวมาแล้วค่ะ โอ้ เราให้ชมแต่ละสเต็ปเนาะ ฤดูการหว่าน ฤดูการ เก็บเกี่ยว ฤดูการเพาะ ฤดูการปลูก โอ้ สุดยอดค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นเกษตรกร เอ่อ ชีวิต เรียกชีวิตประจำวันของ ชาวสวน ชาวนา ชาวไร่ ที่สร้างผลผลิตสร้างรายได้ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ถ้าเกิด ไม่มีชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ คนทั่วโลก คนทั่วประเทศไทยก็ไม่มีอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนพระเจ้าให้อาชีพแตกต่างกัน เพราะแต่ละอาชีพนั้น เขาเรียกว่ามี มีคุณค่าจริงๆค่ะแตกต่างกันค่ะ อาชีพชาวนาก็ขอบคุณพระเจ้าที่ชาวนาเราเก่งแข็งแรงสามารถ สร้าง หว่านในสิ่งที่เราจะต้องเป็นชีวิตประจำวันต้องกินต้องใช้ ส่วนอาชีพ ผู้ที่สร้างบ้านเรือน ให้พวกเราได้อยู่นั้นก็สุดยอดเหมือนกันขอบคุณพระเจ้าเก่งมากๆสามารถตอกเสาเข็มสามารถสร้างตึกสร้างบ้าน ให้สวยงามอาชีพแต่ละคนมีคุณค่าทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารประเทศไม่ว่าจะเป็นผู้นำ ประเทศไม่ว่าจะเป็น สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนมีค่าทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถกล่าว ถึงแต่ละอาชีพได้หมดแต่ ด้วยการเป็นมนุษย์เราทราบค่ะว่าแต่ละคนนั้น มีหน้าที่แตกต่างกันเนาะ โอเคขอบพระคุณมากค่ะตอนนี้ฝนตกค่ะไม่สามารถ เดินได้นานแล้วค่ะฝนตกค่ะก็นี่ค่ะ ก็ ขอตัวเข้าบ้านก่อนเปียกหมดแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ เนี่ยค่ะฝนตกนี่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อะไรคะเนี่ย ดูมันตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ darling ดูหอย In Belgium have ไหม like that ดู นี่สามตัวมาดูมาดู Come here ดู big big ตั้งแต่อยู่บ้านสวนไม่เคยเห็น อุ้ยตื่นเต้นดู อุ้ยตัวใหญ่มาก หอยทากเหรอคะหอยอะไร อุ้ยโนเอลโนเอลดูสิลูกบ้านสวนเรามีหอยแบบนี้ อุ้ยมาจากไหนนี่สวยมาก ตัวใหญ่มากนี่อีกตัวหนึ่ง ทั้งหมดมีสามตัวค่ะ อู้ มาจากไหนเนี่ย ว้าว อุ้ยขอบคุณพระเจ้าอุดมสมบูรณ์ บ้านสวนทรงรักมีอะไรแปลกๆดู อุ้ยเพิ่งเคยเห็นดูสิดูมันเดิน What in in Belgium มีไหมคะหอยแบบนี้
Me, but not so big.
โอ้ can eat darling
ใช่
รอ darling ดูสวยมากดูที่นู่นอีกตัวนึงนู่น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  เห็นไหม you see
ที่นี่
นั่นไง under อีกตัวหนึ่ง
น่า
ใช่ โอ้สวย สวยมากเลย <laughs> I see oh my god โอ้ อุ้ย โอ้ยโอ้ยหมุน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 โอ้ยดูเขาหมุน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  จะไปไหนคะ หนูมาจากไหน มาจากไหนคะ อยู่บ้านสวนอุดมสมบูรณ์นะโอ้โหออกลูกออกหลาน อุ้ยใหญ่มากอ่ะ ว้าว วันนี้วันที่เก้าค่ะเดือน พฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ นี่ค่ะบ้านสวนมี หอยเนี่ยค่ะสสามตัวค่ะตัวใหญ่จริงๆ โอ้โหใหญ่มากเลยนี่ค่ะหนวดเขาก็มีตาเขาก็มี โอ้โห ใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ค่ะนี่ โอ้โห ลิ้นเขานี่แบบยาวเหยียดเลยอะดูดิ โอ้โห เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะที่ได้เห็นหอยแบบนี้ แล้วก็ใหญ่มากไม่รู้ไม่เคยเห็นจริงๆตั้งแต่เรามาอยู่บ้านสวนเนี่ยค่ะเพิ่งจะเห็นนี่แหละครั้งแรกเลย นี่ค่ะให้ดูต่อแล้วก็ดูอีกนี่ค่ะอีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะอีกตัวหนึ่งก็ใหญ่ เห็นสามตัวค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห ดู เห็นไหมคะ สวยค่ะ จะเดินไปไหนล่ะน่ะ โอ้ บ้านสวนทรงรักนี่ การเกิดการอัศจรรย์มากมาย ไม่รู้ อือฮึนี่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นจริงๆค่ะเนี่ยค่ะเดินเก็บดอกอัญชันอยู่เห็นไหมคะได้ดอกอัญชันแล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยมาเจอเนี่ยโอ้ยเนาะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะข้าวน้องสาว โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะที่เอ่อกล้วยหอมใหญ่ๆเนี่ยค่ะ